ทูสเฟียสวัสดีครับสเฟียต้นข้าว นายสุวเมธบุญยรัตน์ ตำแหน่ง Business Consultant วันนี้ขออนุญาต Live Talk ในหัวข้อ iPad Pro รุ่น สิบสองจุดเก้า นิ้ว ประจำวันที่ สอง สิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ สเฟียต้นข้าวสวัสดีครับคุณลูกค้า วันนี้สเฟียต้นข้าวขออนุญาตแนะนำผลิตภัณฑ์จาก Apple นั่นคือ iPad Pro รุ่น สิบสองจุดเก้า นิ้ว ที่มาพร้อมกับระบบปฏิบัติการ iOS สิบ แนบมาด้วยฟังก์ชันดีๆ และคุณสมบัติอีกหลากหลายที่มีประโยชน์ต่อการทำงานของลูกค้า ซึ่งจะเข้ามาช่วยในการเติมเต็มการใช้งานของคุณลูกค้าให้มีประสิทธิภาพมากที่สุดนะครับ อย่างในกรณีแรก คุณลูกค้าเคยรู้สึกเบื่อหน่าย ที่จะต้องมานั่งทำงานในห้องสี่เหลี่ยมกับคอมใหญ่ๆหนึ่งตัวหรือเปล่าครับ คิดอยากจะออกไปทำงานด้านนอก ก็ต้องถือก็ต้องแบกโน้ตบุ๊กไปด้วย ฉะนั้นการทำงานข้างนอกเนี่ยก็ถือได้ว่าแทบจะหาไม่ วันนี้ iPad Pro รุ่น สิบสองจุดเก้า นิ้ว เข้ามาตอบโจทย์การใช้งานการทำงานในส่วนนี้เป็นอย่างมาก เนื่องด้วยจาก iPad Pro รุ่นนี้มีคุณสมบัติและประสิทธิภาพในการทำงานเทียบเท่ากับโน้ตบุ๊กหนึ่งตัว ที่ทำให้คุณลูกค้าพกพาไปทำงานได้ทุกที่ ทุกเวลา ออกไปหาแนวความคิดใหม่ๆ ออกไปหาความคิดสร้างสรรค์เพื่อมาใช้ในการทำงานให้กับตัวเอง เป็นยังไงล่ะครับ ถือว่ามีประโยชน์และก็ถือว่าพกพาสะดวกสบายในการทำงานเป็นอย่างยิ่ง และนอกไปจากนั้น ด้วยขนาดที่มีหน้าจอขนาดใหญ่เนี่ย การทำงานสองหน้าจอถือว่าเป็นเรื่องที่พิเศษมากๆ เพราะว่า iPad Pro รุ่นนี้สามารถทำงานได้สองหน้าจอในเวลาเดียวกัน อย่างกรณีที่หากคุณลูกค้าต้องการที่จะสเก็ตภาพจากรูปต้นแบบไม่ยากเลยครับ เปิดด้านซ้ายเป็นรูปต้นแบบและด้านขวาเป็นโปรแกรมที่ใช้ในการวาดภาพ เพียงเท่านี้คุณลูกค้าก็ไม่จำเป็นจะต้องสลับหน้าไปมาให้ดูวุ่นวาย สามารถทำงานได้อย่างสะดวกและเพลิดเพลิน งานที่ออกมาก็น่าประทับใจด้วยนะครับ เราไปดูในส่วนของหน้าจอกันแล้ว เราไปดูในส่วนของตัวลำโพงกันบ้าง ลำโพงที่มาใน iPad Pro รุ่น สิบสองจุดเก้า นิ้วเนี่ย เป็นลำโพง Surround มีถึง สี่ ตัวด้วยกันนะครับ ไม่ว่าคุณลูกค้าจะฟังเพลง ดูหนัง เล่นเกม หรือทำอะไรที่มีเสียงออกมา เสียงที่ได้ก็จะเป็นเสียงที่คมชัด ให้ความ ให้ความสุข ให้ความชัดเจนของเสียงนั้นๆเป็นอย่างมาก อย่างเช่น คุณลูกค้าฟังเพลง และยิ่งฟังในจากแอปพลิเคชันอย่าง iTunes Store ที่ทาง Apple ได้เลือกสรรเพลงที่มีคุณภาพเข้ามาแล้ว เพลงที่คุณลูกค้าฟังก็จะสามารถฟังได้อย่างเข้าถึงใจถึงอารมณ์ อินไปกับบทเพลงนั้นๆ ได้อย่างไม่รู้ตัวเลยนะครับผม ถัดมาเรามาดูในส่วนของตัวกล้องกันบ้าง ถือได้ว่าเป็นคุณสมบัติสำคัญในการใช้งานของใครหลากหลายคนเลย เพราะว่าตัวกล้องมีผลต่อการทำงาน ไม่ว่าจะเป็นการถ่ายรูปส่งให้กับเจ้านาย การถ่ายรูปให้กับเพื่อน หรือการถ่ายรูปเก็บสิ่งต่างๆ ไว้เป็นบันทึกของความทรงจำ ตัว iPad Pro รุ่นนี้ที่มีความละเอียดกล้องหลังถึง สิบสอง ล้านพิกเซล ถือได้ว่าพิเศษมากๆเลยนะครับ เพราะว่า สิบสอง ล้านพิกเซลเนี่ยทำให้ภาพที่ถ่ายออกมาดูสวยงามสดใส มีความสว่าง สามารถปรับโทนสีต่างๆได้ และที่สำคัญภาพสีเสมือนจริงมากๆ และเรามาดูกล้องหน้ากัน กล้องหน้า FaceTime เอช ดี ที่เราสามารถใช้เซลฟี่ หรือใช้ในการ FaceTime คุยกับคนที่เรารัก ใช้ FaceTime ในกับการประชุมสิ่งสำคัญต่างๆ ที่ไม่ว่าเราอยู่ที่ไหนเราก็สามารถประชุมกันผ่าน FaceTime ได้ ให้ภาพที่ออกมาคมชัด สวยงาม รวมไปถึงคนที่เรากำลังคุยอยู่ก็สามารถเห็นเราได้อย่างชัดเจน โดยที่พิกเซลของภาพไม่แตก ถือว่ามีค่าและมีประโยชน์มากๆ โดยทั้งหมดนี้ถือเป็นหนึ่งในอีกหลากหลายคุณสมบัติดีๆของ iPad Pro รุ่น สิบสองจุดเก้า ที่เซอร์เฟียต้นข้าวยังไม่ได้กล่าวถึง แต่เซอร์เฟียต้นข้าวอยากให้คุณลูกค้าได้ลองใช้งานดูนะครับ แล้วคุณลูกค้าจะได้รับประสบการณ์ดีๆ คุณลูกค้าจะรู้สึกเพลิดเพลิน และรู้สึกเซอร์ไพรส์ เนื่องด้วยจากคุณสมบัติและฟีเจอร์ต่างๆ ที่คุณลูกค้าสามารถได้รับประสบการณ์ด้วยตัวเอง และนอกจากนั้นมี iPad Pro ที่ดีหากใช้ควบคู่กับเครือข่ายที่ดีที่สุดอย่าง TrueMove H ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของ cellular และตัว Wi-Fi ก็ยิ่งจะทำให้การทำงานของลูกค้าเนี่ยลื่นไหลไม่มีสะดุดเลยนะครับ หากคุณลูกค้าสนใจตัว iPad Pro รุ่น สิบสองจุดเก้า นิ้ว ก็สามารถสอบถามได้ที่สเฟียร์ต้นข้าว หรือ Business Consultant ของ True Sphere ทุกสาขาได้แล้วนะวันนี้ วันนี้สเฟียร์ต้นข้าวขออนุญาตจบการ Live Talk ไว้เพียงเท่านี้ ขอขอบคุณครับ